เอาแล้วนะครับก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้อยู่ผม ZEK KER และวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox โหมด Blox Fruits กันนั่นเองนะครับ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้รับผลเสือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเลเวล เจ็ดร้อย อันนี้เป็นผลเสือไม่ถาวรนะครับทุกคน แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมา Farm mastery ให้ครบ แล้วก็เอาไปเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผลเสือ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวผมไปเอาโค้ด restatus มาก่อนนะครับผม ตรงนี้เลย มาแล้วมาแล้วพี่กลับมาแล้วทุกคน โอเค เมื่อกี้พี่ไปเติมโค้ด restatus มา <laughs> ไปเติมโค้ด restatus มานะครับผม โอเค ก็เมื่อกี้ก็ไปเติมโค้ด restatus มานะครับผม อ่าเดี๋ยวเราเริ่ม Farm กันเลยดีกว่านะครับ ชึบ มาตรงนี้นะครับ quest แรกไรเดอร์ รู้สึกว่าแถวนี้จะมีผลรูมด้วยนะ ชึบ อัพไปอีกหน่อย โอเค ประมาณนี้ โอ้โห ต่อยโคตรแรง อัพไปอีกสักหน่อย โอเค มา ไหนลองดูสิ ฟาร์มยากมากเลยนะครับผม โอ้โห กูตายนะ กูยังไม่ทันทำอะไรเลย ผันพรื้น้องบ้าวไอ้ โอ้โห อีกทีเดียวก็ จะ level up แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้คูณสอง อี พี มา เมื่อกี้ผมกดเป็นโค้ด ของตัว reset นะ ทำไมมันขึ้นได้คูณสอง อี พี มาก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่าผลเสือเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวอยากจะรู้จริงๆว่าสามร้อย mastery เนี่ยมันจะแรงแค่ไหนกันเชียววะฮะ เดี๋ยวมานี่หน่อยน้อง ไปไหนอะ อืม โอเคเราได้ skill ที่สองมาแล้วนะครับ Slipping Kick นะครับ ก็คือเตะออกไปนะครับ แล้วก็มันจะลอยขึ้นบนอากาศประมาณนี้นะฮะทุกคน โคตรเท่ โคตรเฟี้ยว โคตรตึง โคตรอันตรายนะฮะ โอเค ก็ Farm เวลชิวๆไปก่อนนะครับผม อืม โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมได้สกิล C มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับสกิล C ชึบมารับ quest ก่อนทุกคน พลาดไม่ได้ที่จะรับ quest นะฮะ ไหนมาดูกันซิว่าสกิล C เป็นยังไง ลากมอนก่อน ลากมอนก่อน ที่นี่มันก็ตีแรงจังเลยวะ เฮียนี่ มานี่เลยน้อง หาข้าพเจ้า หยุดวาร์ปสักที อันนี้เป็นสกิลแรกนะครับ แล้วก็ปล่อยสกิลแรกไปแบบนี้ไหนสกิลสกิล C ดูดิ โอ้โห โคตรแรง เชี่ย นั่นแปลว่าเราต้องสกิล C ก่อน ปุ๊บ อืม แบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง อือหือ โคตรอลังการสำหรับสกิล C นะฮะ ผมตื่นเต้นเลยนะครับ ที่จะได้สกิล แปลงร่างของมันนะ ได้ข่าวว่าเท่มากเลยฮะ มาเลย โหย กระจัดกระจายเลยทุกคน เสียงเช้านี้อาจจะแบบดูแบบ ทำไมพี่ไม่สดชื่นเลย เพราะว่าพี่เพิ่งตื่นนอนนะน้องขนาดนี้ตีสี่กว่าๆนะฮะ ให้ตายแล้วพระเจ้า โอ้โห ตื่นขึ้นมาโคตรเช้าเลยนะฮะวันหยุด อาเดินมาเดินมาเดินมาพี่เลยเดินมาพี่เลยมา อืม combo combo ไอเชียนี่ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจมา Farm ที่เกาะสุดท้ายของโลกที่สอง นั่นก็คือเกาะหิมะ โดยผมเนี่ยพยายามที่จะเอาอีกตัว ซึ่งเป็นรหัสหลักของผมนะครับ มาช่วย ในการ Farm แต่มันก็แทบจะไม่ได้ดีขึ้นเลย ผมก็เลยมีความคิดบางอย่างในการตัดสินใจที่ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยทำมา กูพูดอะไรเนี่ย ผมก็เลยลอง Farm อยู่สักพัก แต่ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าที่นี่เนี่ย Farm โคตรช้าเลย ผมก็เลยลองพยายามที่จะไปตีบอสน้ำแข็งดู แต่มันก็กลับใช้ได้ครับทุกคน ผมก็เลย Farm บอสน้ำแข็งเนี่ย ไปยาวๆกันเลยทีเดียวครับ จนถึง สามร้อย mastery เป็นยังไงก็ตามในคลิปเลยนะครับทุกคน การ Farm มันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเลเวลผมกับบอสเนี่ยห่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวนะครับทุกคน มันก็เลยโดนแต่ละทีเนี่ยแทบจะตายเลยทีเดียว แต่ผมก็ยังอดทน Farm กันได้นะครับ Farm แบบชิวๆแบบนี้ไปเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ Farm มาเกือบจะสามร้อยม้าแล้วนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานกันเลยทีเดียวนะครับ ตีตัวสองตัวนี่น่าจะสามร้อย mastery เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตีเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสามร้อย mastery ไหมเออผมมา Farm กันที่เป็นเกาะสุดท้ายของโลกที่สองนะครับ เพื่อให้ได้ mastery สูงที่สุดในโลกที่สองแล้วนะครับผม นี่ได้สามร้อย mastery เรียบร้อยนะครับทุกคน โว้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 เดี๋ยว warp กลับก่อนทุกคน warp กลับก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันเท่ขนาดไหนสำหรับผลเสือของเรานะฮะผม เดี๋ยวเรามาดูกันทุกคน ดูนี่นะ ดูนี่นะ แปลงร่าง นี่โคตรตึงทุกคน และแปลงร่างเป็นเสือเนี่ยจะวิ่งไวกว่าเดิมด้วย ทำไมมันวิ่งได้แค่นี้เองวะ เอ่อก็รู้สึกว่าจะวิ่งไวกว่าเดิมนะครับผม เออเดี๋ยวลองใช้ skill ดูสิ นี่อันนี้แปลงร่างเป็นเสือเวลาตีเราก็จะคำรามแบบนี้นะครับ โคตรตึงเลยฮะ แบบนี้เลย ตีธรรมดาหนึ่ง สอง สาม ตีสามทีนะครับ ครั้งที่สี่ก็จะเป็นการคำรามนะฮะ โคตรตึงอ่ะ ดูดิ damage ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สแปมได้ดีมากนะครับสำหรับการ พี วี พี ก็เรียกว่าถ้าเล่นเป็นเนี่ยตัวนี้ก็โคตรโกงเลยนะทุกคน เอาละเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ skill ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ผมรู้สึกว่านะ แต่ก็จะมีความเท่ขึ้นมาหน่อย แต่น่าจะแรงขึ้นนะทุกคน skill สองก็เหมือนเดิมครับ skill สาม skill สี่ปุ๊บ เวลาเราใช้ตัวเราก็ติดไฟนะครับ รู้สึกว่าจะวิ่งไวขึ้นมากเลยนะทุกคน แล้วก็ skill F ก็โหยใช้ได้นะทุกคน skill C มันจะติดไฟด้วยนะที่ตัวเราอ่ะ โคตรเท่แบบนี้เลย หัวร้อน หัวร้อน อืม โคตรเท่อะผมเล่นมา เอ่อ เล่น Roblox มาน่าจะสี่เดือน ห้าเดือนได้แล้ว ผมเพิ่งเคยเล่นผลเสือครั้งแรกนะครับทุกคน ก็ต้องขออนุญาตเฮอหน่อยนะฮะ เอา <laughs> ทำไมต้องมา มาตรงนี้วะ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันตอนหน้าจะเป็นตอนอะไร ใครอยากให้ผม Farm ตัวนี้จนถึงเลเวลตันก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ย สามารถแนะนำผมได้เลย แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย มวบ